ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมก็ขอสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องเช้านี้ผมเองบ่าวสิงคาน มาปลูกกล้วยครับพี่น้องเลยแวะ มาเบิ่งลุงสูบปลาครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงผมกำลังสูบปลาอยู่เนาะน้องนี่เหมา 4,000 บาท คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง น้องอยู่ไกลๆกันครับพี่น้องเลยเหมา 4,000 คือกันเนาะเมื่อนั้นก็พอได้กำไรอยู่ ขายได้อยู่ 8,000 กว่าครับเมื่อนั้น หักค่าใช้จ่ายกันเหลือนิดหน่อยครับพี่น้องน้องนี่ก็เหมา 4,000 คือเก่าคือเดิม ของลุงผมเนาะ ออกกะมาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่าลุงผมสิคุ้มค่าบ่ครับน้องนี่ครับมาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้ก็น้ำกำลังสิขอนแล้วเนาะ จับแต่เช้าเติบครับมื้อนี้ครับพี่น้องจับแต่เช้าอยู่ เอากล้วยมาผูกยามเช้าๆเนาะประมาณ2 โมงเช้าครับพี่น้องพอดี กำลังบกพอดีผมเลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าน้องนี่สิคุ้มค่าบ่ครับพี่น้อง สิได้หลายคือน้องนั่นบ่ครับพี่น้องน้องติดกันเนาะ เอาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมเข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานได้เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนะครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิป สูบปลาแบบบ้านๆ ของคนอีสานบ้านนาครับคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะหลังจากเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรียบร้อยหาเหมาน้อง
โต้กับใครเนี่ย
สูบปลาขายครับพี่น้อง หารายได้เข้าครอบครัวเนาะเฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมว่าลุงผมสิคุ้มค่าบ่ครับมื้อนี้ครับ
เออปลาใหญ่บ่ขึ้นเลยรอบนี้จักแส อะไร
มื้อนั้นก็พอได้อยู่แต่ว่ารอบนี้สิได้บ่บ่ฮู้ครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำกำลังบกเนาะเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเมียนหัวสูบอยู่ครับพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนั้นก็คุ้มค่าอยู่ว่ามื้อนี้สิคุ้มบ่ เหมา 4,000 บาทครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผม ว่าสิคุ้มค่าบ่ครับพี่น้องครับ เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปแบบอีสานบ้านนาเฮาครับพี่น้องคนอีสานบ้านนาเฮาเนาะ หาอยู่หากินหาสูบปลาขายครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานละ
เออปลาใหญ่บ่ขึ้นเลยรอบนี้จักแส
นี่ครับ ในกะละมังมีแต่ปลารุ่นขนาดไข่ไก่ครับพี่น้องนี่
โต้กับใครเนี่ย
ยังบ่ทันได้ตัวใหญ่เลยมื้อนี้ รุ่นไข่ไก่หลายแห้งครับพี่น้องรุ่นนี้เพิ่นขายโลละ60 บาทครับพี่น้อง
ตากใช่ไหม
เราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับผมผมมาขายบ่แพงเนาะ
นี่ปลาเป็นลูก
ตัวนี้นะกำลังเบิ่งอยู่กับ70 บาทครับพี่น้องใส่น้อยก็
แซ่บจับข้าวเหนียว
ราคาลงไปอีก
อ่อนๆ
ใส่ใหญ่กับแพงแน่ครับพี่น้องอ๋อเบิ่งในกันเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังคัดปลาอยู่ครับพี่น้องคัดปลาเนาะ
เออ แต่ข้าวเหนียวบ้านเฮามันบ่อ่อนกำลังแข็งเกเรอยู่ เลยบ่แซ่บ
เอาขึ้นมาเทแล้วก็ล้างทำความสะอาดคัดปลาครับ
ปลาใหญ่บ่ทันมีอยู่ หลาย
ใส่ใหญ่ใส่น้อยก็แยกไว้เลยครับพี่น้องเวลาพี่น้องเฮา มาซื้อก็สิได้ จับถือเนาะว่าใส่ได้ราคาเท่าไหร่ครับพี่น้อง นะเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้องปลาคอหลายอยู่ น้องนี่เบิ่งเด้อ มีแต่รุ่นไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วครับพี่น้องรุ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะน้องนี่ สิคุ้มค่าบ่พี่น้องเหมา 4,000 บาท เนาะเบิ่งข้างล่างก็ปลาแลนหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าจับบ่ทันแล้วเนาะ ข้างล่างปลาไหลครับพี่น้องแล่นไปแล่นมาแซวอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า มันอยู่ในน้ำเนาะกับบ่ฮู้กัน ว่าเอ้านั่นตัวใหญ่นะครับพี่น้อง คือสอดโลนะครับพี่น้องตัวนี้คือสอดโลอยู่โลกว่าเด้อนี่ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ่งกันเรื่อยๆได้ตัวโลแล้วครับพี่น้องตัวนึง เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะ ใส่ไข่เป็ดไข่ไก่หลายอยู่มื้อนี้ ใส่นะมันจะใส่ขนาดเดียวกันเลยครับพี่น้องโอ้ย คุ้มค่าบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เฉียดชิวแท้ๆแล้วเลยจังไหนน้อยนะหมอแพงโพด 4,000 บาทครับพี่น้องเอา เบิ่งในการเรื่อยๆกับบ่าวซึ่งกันครับผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิป แบบอีสานบ้านนาสู่ปลาขาย หาอาชีพเสริมครับพี่น้องดีกว่าอยู่ซื่อเนาะหาสร้างรายได้ครับพี่น้อง คอรุ่นไข่เป็ดหลายอยู่ไข่ไก่หมดเอาขึ้นมาเลยครับเบิ่งในกระตานี่หลายปานใดนี่ มีตัวใหญ่โอ้มีอยู่ครับพี่น้องตัวใหญ่2ตัวครับพี่น้องนะตัวใหญ่2ตัวเนาะ ใส่โลอยู่ตัวหนึงครับพี่น้อง2ตัวโลอีก2ตัว3ตัวครับพี่น้องเอ้า เบิ่งในเรื่อยๆกับบ่าวซึ่งขั้นครับผม เอามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวซึ่งขั้นได้เด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวซึ่งขั้นนะครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆสูบปลาขายคือเก่าคือเดิม ของคนอีสานบ้านนาเนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าบ้านเฮามีปูมีปลากินครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงกำลังคัดปลาอยู่ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ ประมาณโลครับพี่น้องอ่ะเห็นครับ ใส่ละโลครับพี่น้อง หลายตัวอยู่นี่ตัวนี้ก็แม่นครับพี่น้อง ใส่บ่ถืออีกต่างหากเอ้าเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องตัวนี้ก็โลกว่าครับพี่น้องนะโลกว่าครับพี่น้องโอ้ คุ้มค่าอยู่ครับพี่น้อง
น้ำเสียเบิดเลย
จับมาเรื่อยคัดไปเรื่อยครับพี่น้องจับขึ้นมาก็มาคัดเนาะ
ยาแล้วมาไปซ่อนลงไป
ผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมบ่าวสิงคานเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชม ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผมก็สวัสดีครับผม
กินของดองมาได้แต่ฝากดอง <laughs> กินของดองมาได้แต่ฝากดอง แต่ในแต่ดองนั่นล่ะ